Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Monkey Man นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นระบบจ้างนะครับ หรือก็คือระบบ quest นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ใน home ในบ้านนะครับ ซึ่งจะเป็นตรงโต๊ะคอมตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับทำวิธีให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันนะครับ แล้วก็เป็นเป็นกรอบส้มเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ การที่เราจะได้พวกนี้เนี่ยคุ้มแบบคุ้มสุดๆเนี่ยเราต้องทำตรงนี้ให้ได้กรอบส้มนะครับ สุ่มไม่ได้กรอบส้มนะครับ ไอ้พวกกรอบอ่ากรอบม่วงกรอบฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยที่เห็นว่ามันเป็นกล่องซ่อมเนี่ยก็คือเลเวลผมสูงแล้วนะครับ ที่จริงแล้วการเริ่มต้นมาผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะได้กล่องเนี่ยตามตามเลเวลผู้เล่นนะครับ จะได้เป็นสีเขียว ถัดมาเป็นสีฟ้าแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเวลสูงขึ้นนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ เห็นตัวเลขตรงนี้หรือเปล่าครับ ทุกคนนะครับ ระดับดาวรวม สิบสอง นะครับ ซึ่งเราก็กดไปเลยครับ แต่เน้นต้องเป็นกรอบส้มนะครับ ถึงจะทำนะครับ ให้เราใส่ตัวละครนะครับที่อ่าเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ หรือว่าดาวเยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าสำหรับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย อาจจะได้ เอส เอส อาร์ เนี่ยคนละตัวถูกไหม เราก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เอาเป็น เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ สองตัวนะครับอ่าทีนี้สำหรับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย เอส อาร์ ที่ไม่ได้อัพดาวเนี่ยสามารถเอามาใส่ได้นะครับอ่าสามารถเอามาใส่ได้เดี๋ยวผม ผมไม่น่าจะมี เอส อาร์ ที่เป็นแบบไม่ได้อัพดาวแล้วนะครับอ่านี่นี่มีอยู่นะครับเนี่ยอ่านี่เห็นไหมนะครับ พอผมลองเอา เอส อาร์ มาใส่ไม่ได้อัพดาวก็จริงนะครับ แต่ว่าในเงื่อนไขเนี่ยมันบอกว่า เอส อาร์ ได้อีกสองตัวนะครับ เอส เอส อาร์ กับ เอส อาร์ นะครับอ่าเราก็จะได้ตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือใส่ดาวให้ครบที่มันบอกเนี่ยใส่ดาวไปสักตัวนึงก็ได้อย่างสมมุติมันบอกว่าสามดาวนะครับ เราก็ใส่ดาว เอส เอส อาร์ เนี่ยไปสักสามดาวตัวหนึ่งเนี่ยใส่ไปเลยแล้วครับแล้วก็ใส่ เอส อาร์ ที่ไม่มีดาวนะครับ ใส่ไปเลยสองตัวนะครับ มันก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้ของผมมันต้อง สิบสอง สิบสอง จุดนะครับ เราก็เริ่มการจ้างนะครับอ่ะอันต่อไปนะครับ ก็เป็นสีส้มอีกเช่นเคยนะครับอ่ะเราก็ใส่ไปเลยนะครับ เอส อาร์ หรือว่าถ้ามันมี อาร์ เราก็ใส่ได้นะ และไอ้พวกระดับ อาร์ นะครับอืมแต่ว่าแต้มมันได้ได้น้อยอ่ะอ่ะทุกครั้งนะครับ เราต้องใส่ เอส อาร์ ไปด้วยช่วงแรกเนี่ยอาจจะได้ยากนะครับ เพราะว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่เราสุ่มมาเนี่ยอาจจะได้น้อยนะครับอ่าคือช่วงเริ่มแรกเนี่ยใครทำตรงนี้ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่า มีชัยกว่าครึ่งครับ อุปกรณ์จะได้เยอะคนอื่นเขานะ เนี่ยผมสุ่มมานะครับ ได้สีส้มนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็ใส่ตามจำนวนที่มันบอกไปนะครับ อ่า อ่า แล้วเราก็ทำการจ้าง แล้วเราก็สุ่มอีกรอบหนึ่งครับ วันหนึ่งเนี่ยมันจะจ้างได้เนี่ยของผมเนี่ยหกตัวนะครับ แต่ว่ามันมันอยู่ที่ตามเลเวลของอ่าเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าอยู่เลเวลเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็ใส่ให้ดาวเกินดาวใส่ให้ดาวมันพอดีหรือดาวเกินก็ได้นะครับ สิบสี่ต่อสิบสองก็ได้นะครับ อ่า อ่า เราก็ทำการใส่ไปครับ จริงๆแล้วยิ่งเราใส่ เอส อาร์ เยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งดีด้วยนะครับ เนี่ย เอส เอส อาร์ เนี่ย มันก็จะเพิ่มเพิ่มไปอีกนะครับ คือยิ่งใส่ เอส เอส อาร์ เยอะก็ดีนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องคำนวณเอานะครับ อ่ะ ทีนี้ของทุกคนเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ มันจะเหลือรอบอยู่ประมาณหนึ่งรอบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากด refresh นะครับ ก็ซึ่งใช้เพชรประมาณ ยี่สิบห้า เพชรนะครับ ซึ่งยังไงเราทำตรงนี้สำเร็จเนี่ย เราได้คืนมา ห้าสิบ เพชรเนี่ย หัก ยี่สิบห้า ก็เหลือ ยี่สิบห้า ยังไงก็กำไรอยู่แล้วนะครับ เราก็กด refresh ไปเลยนะครับ คือพอเพื่อนๆกด refresh เนี่ย ยังไงมันก็ได้กรอบกรอบสีส้มอยู่แล้วนะครับ ชัวร์ๆเลยนะครับ ก็ให้เราทำการกดไปครับ อ่ะ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการจ้างหรือเอ่อ quest รายวันนะครับของตรงนี้นะครับ อ่า เป็นระบบจ้างนั่นเองนะครับ ส่วนเริ่มต้นเนี่ย เอ่อ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้สีส้มเนี่ยอาจจะได้ อาจจะได้เยอะแต่เราไม่มีตัวใส่ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เรามาเอาสีม่วงไปก่อนนะครับ พอเราเริ่มมีตัวละครที่เป็น เอส เอส อาร์ เพิ่มขึ้นเนี่ย ให้เพื่อนๆเน้นไปที่สีส้มนะครับ ย้ำว่าต้องสีส้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูของที่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมรับรางวัลไปเนาะ อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นกล่องที่เราได้นะครับ ก็คือถ้าหกรอบเนี่ย มันก็จะได้หกกล่องนะครับ คือมันจะนับตามรอบที่เราลงไปนะครับ อ่า เราจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี มาด้วยนะครับ เป็นการ์ด อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม level อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับ กล่องนี้จะเป็นเอ่อเอาไว้อัพตัวละครนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกล่องอะไหล่ด้วยนะครับ ทะเลลึกนะครับ จะเป็นในส่วนของเอ่อคอฝึกฝนนั่นเองนะครับ แล้วก็กล่องสีเขียวจะเป็นสุ่ม สุ่มหีบชิ้นส่วนปลานะครับ เป็นระดับ B ระดับ C นะครับ ก็ช่วงเริ่มต้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ เพื่อนๆจะได้ประมาณกล่องเขียวไม่ก็ฟ้านะครับ มันจะตามตามเลเวลนะ เลเวลยิ่งสูงแล้วก็กล่องตามอุปกรณ์ที่เราอัพตัวละครนั่นเองนะครับ อ่ะ เมื่อเรากดใช้ไปนะครับ เราก็จะได้เหรียญตาพวกนี้นะครับ เราก็เอาไปอัพตัวละครได้นะ เพิ่ม status นะครับ แล้วก็กล่องอะไรนะครับกดไปมันก็จะสุ่มเป็นชิปหรือวัสดุมาให้นะครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี นี่คืออะไรนะครับ อี เอ็กซ์ พี คือการอัพตรงนี้นะครับอ่าเป็นการอัพเลเวลตรงนี้นะครับเนี่ย สองฝั่งนะครับอ่าก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถ ได้อยู่แล้วนะครับ เน้นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นทริคสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับ ใครที่ผ่านทางเข้ามาดูเนี่ยก็ สงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้ข้อมูล สอนเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผมผมจะอัปเดตทุกวันนะครับ